ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาทำการแคะกระปุกครับแคะกระปุกที่ใส่เหรียญ5และเหรียญ10นะครับ เรียกว่าใส่เพื่อลืมนะครับเวลาเราซื้อของนะครับ จับจ่ายใช้ของในตลาดหรือว่าตามร้านค้าทั่วไปนะครับเราก็มีเหรียญ5 เหรียญ10 เราก็มาหยอดใส่กระปุกไว้นะครับ
ครับเต็มแล้วครับเพื่อนๆครับ เขย่าไม่ไปแล้ว
ครับเต็มเมื่อไหร่ถึงจะรู้สึกนะครับผมก็คือ
<laughs> น้อง งัวครับตัวน้อยนะครับไม่น้อย
หยอดไม่เข้าแล้วครับผม ครับเมื่อสักครู่ผมก็ลองเขย่าดูแล้วครับไม่ขยับแล้วนะครับผมแน่นแล้วครับ
เท่าไหร่ครับก็กลางๆนะครับ ก็หนักมากครับหลายโลนะครับ
ครับ ก็ไม่ถึงกับแน่นครับเกือบแน่นครับอีกนิดเดียวแน่นเลยนะครับผม
ก็ ต้องใส่ถุงมือนะครับเดี๋ยวมือจะดำนะครับคอยดูนะครับนี่ครับ
ก็หยอดเหรียญไม่ลงแล้วนะครับผมี
เหร ยญที่เราใช้กันนะครับ
ประมาณนี้นะครับดูสังเกตว่า
อันนี้จะใส่เฉพาะ เหรียญ 5 กับเหรียญ 10เท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวผมจะ เมื่อกี้มือผมย
นี่ครับผมั
งไม่เลอะนะครับผมใส่ถุงมือนะครับมือยังไม่ดำนะครับ
ครับดูจากรูครับ เต็มนะครับ
ครับพอ
ครับจะเห็นแวบๆเวลาหยอดแล้วก็ไม่ลงแล้วนะครับหยอดไม่ลงแล้ว
เราค่อยๆแคะออกมานะครับไม่ต้องทุบกระปุกนะครับเพราะว่ากระปุกนี่ใช้ได้ อีกนะครับผม
โอเคครับเดี๋ยวจะทำการแคะมานะครับ
กระปุกนี้ก็สะสมเหรียญมามากมายแล้วนะครับ
นี่ครับแกะออกมาแล้วนะครับ
แคะหลายครั้งแล้วนะครับผมตั้งแต่ช่วงที่ค้าขายด้วยนะครับ
เห็นไหมครับ
นี่ครับ
เอาผ้า
เดี๋ยวแคะมาก็จะดูที่นิ้วมือผมนะครับก็จะดำเลยนะครับ
ผ้าขาวม้า มาลองไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะดำนะครับ ก็ใส่ถุงมือไว้ด้วยนะครับ เหรียญที่เราใช้กันนะครับ
นี่ครับแน่นเลยครับผมเหรียญ 5 กับเหรียญ 10นะครับ
หลายมือหลายร้อยหลายพันมือนะครับ
ครับบางท่านอาจจะมีมากกว่าผมนะครับแต่ผมก็คือ
ปกติเวลาแคะก็จะล้างทุกครั้งนะครับเวลาเอาไปแลกที่
ทำคอนเทนต์นี้นะครับเพราะว่า
มินิมาร์ทนะครับ
มันถึงเวลาที่จะต้องแคะแล้วนะครับ
เดี๋ยววันนี้ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ครับ เคยได้ 3,000 4,000 นะครับวันนี้ไม่รู้
<laughs> ชวนเพื่อนๆครับ เก็บออมกันนะครับ
จะได้เท่าไหร่นะครับ
บางท่านอาจจะออมได้เยอะกว่านะครับนี่ครับผม
คอยติดตามกันไปนะครับ
ก็ได้มาแล้วนะครับมือก็จะดำนะครับเห็นสังเกตนะครับถ้าไม่ใส่ถุงมือก็จะดำกว่านี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการล้างนะครับ ว่าดูว่าผมจะใส่อะไรลงไปนะครับผม นี่ครับไม่ผมรู้นะครับประมาณเท่าไหร่นะครับประมาณเท่าไหร่นะครับ แค่ทีละครั้งก็รู้ทราบว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ละครั้งนะครับจำนวนครับ ครับจะสังเกตว่าสีก็ค่อนข้างจะค้ำหน่อยนะครับเพราะว่าผ่านมาหลายมือแล้วครับ หลายหมื่นหลายพันมือนะครับผม วนเวียนกันไปนะครับ ก็ส่วนมากจะก็ไม่ได้ล้างกันนะครับ ผมก็มาเริ่มล้างตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับนี่ครับเอาลงในอ่างนะครับอ่างน้ำนะครับแล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปนะครับหรือบางท่านอาจจะใส่ซันไลต์ก็ได้นะครับผมน้ำยาซันไลต์ก็ได้นะครับน้ำยาล้างจานนะครับ นี่ครับก็ทำความสะอาดไปนะครับ นี่ครับสังเกตว่าจะใสขึ้นนะครับ จะใสขึ้นนะครับเอามือแกว่งๆนะครับแล้วก็เรียกว่าถูๆไปนะครับ คนที่ใช้ต่อไปก็จะ สะอาดนะครับผมสะอาดนะครับ ไม่ดำมือด้วยนะครับ ครับ เปิดน้ำล้างไปเรื่อยๆเลยครับล้างไปนะครับ ที่แรกผมก็จะแช่ไว้นานๆนะครับแช่ไว้นานหน่อยนะครับ แล้วว่างเมื่อไหร่ก็มาล้างนะครับ นี่ครับขยี้อย่างเงี้ยครับขยี้ไปใช้2มือก็ได้นะครับพอดีอีกมือหนึ่งผมถือกล้องอยู่นะครับ มัน ตัวแบ็กกิ้งก็จะค่อยๆกัดความสกปรกออกไปนะครับจากนั้นก็ใส่ในตะกร้านะครับตะกร้านะครับ ให้สะเด็ดน้ำนะครับนี่ครับสังเกตว่าเหรียญก็จะใสขึ้นนะครับผมสะอาดใสขึ้นนะครับ นี่ครับแล้วก็ เปิดน้ำล้างอีกทีนะครับก่อนที่จะเอาขึ้นนะครับผม บางทีตามร้านค้าหรือตลาดเขาก็จะรับแลกนะครับ ส่วนผมก็จะแลกในมินิมาร์ทนะครับมินิมาร์ททุกที่นะครับรับแลกหมดนะครับ จากนั้นก็เอามาผึ่งครับเรียงบนผ้านะครับ จะได้แห้งๆนะครับผม ครับส่วนบางทีใครต้องการเหรียญนะครับไปแลกตามตลาดเขาก็จะคิดค่าแลกด้วยเลยครับร้อยละ5ร้อยละ10ประมาณนั้นนะครับผม <laughs> ไม่ใช่รับแลกฟรีนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวก็แห้งนะครับ เมื่อเหรียญแห้งแล้วเราค่อยมานับใส่ถุงนะครับ นับแยกใส่ถุงนะครับเหรียญ5ก็ส่วนเหรียญ5เหรียญ10ก็ส่วนเหรียญ10นะครับ ถุงละ100ถุงละ100นะครับเพื่อจะทางมินิมาร์ทเขาจะได้นับได้ถูกนะครับผม ก็พยายามนับไปให้ครบด้วยนะครับ ผมก็สั่งทางมินิมาร์ทกับขาประจำนะครับว่าถ้าขาดก็ให้บอกนะครับ ถ้าเกินก็แล้วไปนะครับถ้าเหรียญที่นับไปขาดก็ขอให้บอกครับแต่เขาก็ไม่เคยบอกผมนะครับผม <laughs> ก็ซื้อกันเป็นประจำนะครับผม ตามเซเว่นหรือว่าท็อปนะครับก็รับแลกนะครับผมไม่ต้องไปแลกตามตลาดนะครับ แต่ส่วนเวลาเราจะไปแลกเขาล่ะครับเขาจะหักร้อยละ10นะครับร้อยละ10หรือร้อยละ20นะครับผม ส่วนมากจะร้อยละ10ค่าแลกเหรียญนะครับผม สำหรับแม่ค้านะครับ ครับนี่ครับนับแยกไว้เป็นถุงแล้วนะครับผมถุงละ100 100 100 100 100นะครับ ทั้งหมดก็ได้ 4,300 กว่านะครับผม นี่ครับมีเศษด้วยนะครับผม เศษไม่ถึงร้อยนะครับ ก็ใส่เป็น เขาเรียกว่าขวัญอะไรอะ ขวัญกระปุกต่อไปนะครับ <laughs> ครับเหรียญก็เหรียญบาทหรือเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ก็ใช้หนี้ได้ตามกฎหมายนะครับผม ไว้ใช้จ่ายได้เลยนะครับ สะอาดนะครับ ผู้ที่ใช้ต่อไปก็สบายใจนะครับ แต่เขาก็ไม่รู้เลยครับว่าเราล้างไปนะครับ อันนี้ครับก็เป็นแค่นี้แหละครับ ก็ขอบคุณนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ การทำความสะอาดเหรียญนะครับผม ครับผมขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ต้อม ชาแนล53นะครับ กินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ ส่วนมากผมก็จะทำเป็นเรื่องกับข้าวซะมากกว่านะครับ ก็ฝากคอยติดตามผมด้วยนะครับผม ครับเมนูเด็ดๆ เมนูอร่อยๆนะครับ ครับกราบสวัสดีครับผม